เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Fortuner ต้องเจอคันนี้ PPV หน้าโหด ปรับด้านหน้าคล้ายกับ MG Extender สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ในต่างประเทศ SAIC Maxus เตรียมเปิดเผย PPV รุ่นใหม่ ในงานเฉิงตูออโต้โชว์ ในส่วนของรูปแบบการออกแบบใหม่ที่ด้านหน้า ให้คล้ายกับ MG Extender และภายนอกตัวรถนั้น ได้พัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น SAIC Maxus D90 และรุ่น MG Gloster Maxus รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ ด้านบนติดกับฝากระโปรง จะมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ถัดลงมาจะเป็นตำแหน่งของชุดไฟหน้า มาพร้อมกับตัวอักษร Maxus ตรงฝากระโปรง ในส่วนของด้านข้างตัวรถ เพิ่มคิ้วซุ้มล้อสีดำด้าน เพื่อให้เข้ากับชุดด้านหน้า และรับไปจนถึงด้านท้ายตัวรถ ในส่วนของด้านท้ายนั้นจะถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ชุดไฟท้ายจะเป็นเส้นแนวยาว และด้านล่างยังมีท่อไอเสียคู่ ในส่วนของเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0T Twin Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 214 แรงม้า สำหรับ SAIC Maxus D90 ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ PPV ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีน หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.